จะเกิดอะไรขึ้นหากคุณได้ไปใช้ชีวิตในเมืองของมหาเศรษฐีระดับโลก ก็สวัสดีกันอีกเช่นเคยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The List กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยแอดก็จะพาทุกคนไปสำรวจชีวิตในโมนาโก หนึ่งในประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลก เมืองเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยเหล่ามหาเศรษฐี รถสปอร์ตสุดหรู เรือยอชต์ระดับไฮเอนด์และคาสิโนที่มีชื่อเสียง แต่ถ้าหากท่านผู้ฟังคนใดเนี่ยครับเคยฝันไว้ว่า อยากจะใช้ชีวิตที่นี่ และคงอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะครับว่าต้องเตรียมตัวอย่างไร ต้องใช้เงินเท่าไหร่ และชีวิตประจำวันที่นี่เนี่ยครับเป็นอย่างไร ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อมๆกัน โมนาโกเป็นประเทศที่เล็กที่สุดในโลกครับ มีพื้นที่เพียง สอง ตารางกิโลเมตร แต่รายได้ที่นี่นี่ครับต่อหัวสูงที่สุดในโลก เมืองนี่ครับตั้งอยู่บนชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน มีบรรยากาศที่อบอุ่น และวิวทะเลที่สวยงาม มันจึงทำให้ที่แห่งนี้เนี่ยครับมักจะถูกเรียกว่าไข่มุกแห่งริเวียร่า โมนาโกนี่ครับโด่งดังในเรื่องของคาสิโนสุดหรู การแข่งรถ เอฟ วัน และเทศกาลสังคมชั้นสูง โดยทางด้านประชากรส่วนใหญ่แล้วนี่ครับจะเป็นชาวต่างชาติ เพราะว่าที่นี่นี่ครับมีนโยบายภาษีที่ต่ำและสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนรวยเป็นอย่างมาก แต่อย่างไรก็ช่างเถอะครับ เรามาพูดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายและการดำรงชีวิต ซึ่งถือได้ว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก โดยที่พักในเมืองโมนาโกเนี่ยครับถือได้ว่าราคาสูงที่สุดในโลก อพาร์ตเมนต์หนึ่งห้องนอนเนี่ยครับเฉลี่ยอยู่ที่ สองล้านถึงสามล้านสองแสนบาทต่อปี ส่วนทางด้านวิลล่าริมทะเลเนี่ยครับอาจจะมีราคาหลายร้อยล้านบาท ค่าครองชีพด้านอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยครับสูงกว่าประเทศยุโรปทั่วไป และถ้าหากพูดถึงเรื่องของการกินที่นี่เนี่ยครับมื้อกลางวันจะตกคนละประมาณ แปดร้อยถึงสองพัน บาท ถ้าหากเป็นร้านหรูเนี่ยครับอาจจะถึง แปดพันถึงสองหมื่น บาทต่อมื้อ ระบบขนส่งสาธารณะเนี่ยครับมีจำกัด ผู้คนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับใช้รถส่วนตัว แต่ต้องเตรียมค่าใช้จ่ายนั่นก็คือค่าจอดรถ และค่าน้ำมันที่สูงตามตามมาตรฐานพื้นเมือง และถ้าเรามาพูดถึงเรื่องไลฟ์สไตล์ของผู้คนในโมนาโกเนี่ยครับพวกเขาจะเต็มไปด้วยเศรษฐกิจหรูหราและความสนุกสนาน ชาวเมืองเนี่ยครับนิยมพักผ่อนริมทะเล ล่องเรือยอชต์และช้อปปิ้งแบรนด์เนม และเข้าร่วมกับปาร์ตี้สังคมต่างๆ โดยทางด้านงานสังคมที่นี่เนี่ยครับไม่ธรรมดา ทั้งงานการกุศล กาล่าหรู และเทศกาลฟอร์มูล่าวัน การพบปะผู้คนเนี่ยครับจะเต็มไปด้วยนักธุรกิจ นักลงทุน และผู้ประกอบการระดับโลก และนี่ก็ยังไม่ได้รวมกิจกรรมกลางแจ้ง เช่น กีฬาตีกอล์ฟ ว่ายน้ำ เดินบนภูเขา และยังมีสปา ฟิตเนสหรูหราให้บริการ ชีวิตที่นี่เนี่ยครับเต็มไปด้วยความสะดวกสบาย แต่เรียบง่ายแบบมีระดับส่วนในเรื่องของการทำงานที่นี่เนี่ยครับโมนาโกเป็นเขตปลอดภาษี รายได้ส่วนบุคคลเนี่ยครับจะทำให้คนรวยจากทั่วโลกย้ายมาทำอาชีพที่นี่ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับจะเกี่ยวข้องกับการเงิน การลงทุน ธุรกิจหรู การบริการระดับสูง งานกฎหมาย และการจัดอีเวนต์หรู และสำหรับคนทั่วไปการหางานที่นี่เนี่ยครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย จะต้องมีทักษะเฉพาะ และสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษ และฝรั่งเศสได้คล่องตัว ซึ่งการแข่งขันที่นี่เนี่ยครับเรียกได้ว่าสูง แต่ผลตอบแทนเนี่ยครับก็สูงตามความสามารถ โดยเฉพาะในด้านการศึกษาและการบริการสาธารณะ โรงเรียนส่วนใหญ่ที่นี่เนี่ยครับเป็นโรงเรียนนานาชาติ ค่าเรียนสูง แต่คุณภาพเนี่ยครับดีเยี่ยม สามารถเรียนได้ตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงมัธยม ค่าเรียนเฉลี่ยต่อปีที่นี่เนี่ยครับจะตกอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน ถึงหนึ่งล้านสองแสนบาท ระบบสุขภาพที่นี่เนี่ยครับจะเน้นเอกชน มีคุณภาพสูงแต่ราคาก็สูงเช่นเดียวกัน การเข้าถึงโรงพยาบาลและคลินิกชั้นนำถือได้ว่าเป็นเรื่องปกติ มันจึงทำให้การใช้ชีวิตที่นี่เนี่ยครับปลอดภัยจากอาชญากรรมเป็นอย่างมาก ซึ่งข้อดีสำหรับการใช้ชีวิตในเมืองโมนาโกเนี่ยครับก็คือ ความปลอดภัยที่สูง ความหรูหรา สภาพอากาศดี ภาษีต่ำ แต่ก็ยังมีข้อจำกัดเช่น ราคาห้องพักที่สูง ค่าครองชีพสูง การหางานนี่ครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆ และยังเป็นเมืองเล็กที่ทำให้ความหลากหลายของชีวิตเนี่ยครับถูกจำกัด แต่สำหรับคนที่รักความหรูหรา และต้องการประสบการณ์ชีวิตที่แตกต่างกันออกไป เมืองโมนาโกนี่ครับคือเมืองในฝันสำหรับคนรวยหลายๆคนแน่นอน ถ้าหากท่านผู้ฟังไม่เชื่อเนี่ยครับก็ลองจินตนาการว่าคุณอยู่ที่นี่ ทุกเช้าเนี่ยครับคุณตื่นมาพร้อมกับวิวทะเลสวยและท้องฟ้าใส กลางวันเนี่ยครับสามารถล่องเรือยอชต์หรือไปช้อปปิ้งร้านแบรนด์เนมระดับโลก บ่ายวันเสาร์เข้าร่วมงานสังคมหรู และพอตกมาในยามค่ำคืนเนี่ยครับผู้คนที่นี่ก็จะสนุกไปกับคาสิโน การดินเนอร์สุดหรู ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสะดวกสบาย และความหรูหรา หากคุณพร้อมรับมือกับค่าใช้จ่ายที่สูง โมนาโกนี่ครับให้คุณได้สัมผัส ความหรูหราที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว แถมนอกจากนี้โมนาโกนี่ครับก็ยังมีเรื่องสนุกสนุกอีกมากมายที่หลายๆ คนไม่รู้ เช่น เทศกาลดอกไม้เมืองโมนาโก ที่สวยงามที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันเรือยอชต์สุดหรู การจัดงานแฟชั่นระดับโลก ทุกกิจกรรมนี่ครับจะเต็มไปด้วยความตื่นเต้น และโอกาสพบปะผู้คนระดับสูง สรุปแล้วเนี่ยครับชีวิตในเมืองโมนาโก คือการผสมผสานระหว่างความหรูหรา ความปลอดภัย โอกาสทางสังคม และวิวทะเลที่สวยงามมาก แต่ก็ต้องแลกมาด้วยกับค่าใช้จ่ายที่สูง การแข่งขันที่สูง เมืองเล็กๆ แห่งนี้นี่ครับจึงเหมาะสมสำหรับคนที่ชอบความหรูหรา ต้องการประสบการณ์ที่แตกต่าง และพร้อมใช้ชีวิตแบบพรีเมียมจริง ๆ ดังนั้นแล้วโมนาโกนี่ครับจึงไม่ใช่แค่เมือง แต่เป็นสัญลักษณ์ของความร่ำรวย และความหรูหรา หากคุณฝันที่อยากไปเยือน หรือแม้แต่ใช้ชีวิตสักระยะหนึ่ง การเตรียมตัวทางด้านการเงิน การงาน และไลฟ์สไตล์เป็นสิ่งที่สำคัญ ชีวิตที่นี่เนี่ยครับจะเต็มไปด้วยสีสันและความตื่นเต้นทุกวัน แต่ก็ยังเป็นชีวิตที่หลายๆคนเนี่ยครับอาจอิจฉา และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของชีวิตในเมืองโมนาโก เมืองเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยมหาเศรษฐี รถหรู และโอกาสที่ไม่เหมือนใคร หวังว่าคุณจะได้เห็นคุณภาพชีวิตจริงๆ ในเมืองแห่งนี้ ความหรูหราและแรงบันดาลใจสำหรับการใช้ชีวิตด้วยนะครับ